นอนดีกว่าไหม
หืมีคนอยู่ตรงนี้นี่นะกัดดีกว่า
เฮ้ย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 แมงป่อง เฮ้ยเกือบโดนกัดแล้วสิเฮ้ยแมงป่องมันจะพ่นพิษแล้วเฮ้ยโอ๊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 ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ตาย นี่
โอ๊ย
นี่เป็นไงเล่า
มีใครเห็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ไหม
อ๋อน้าปื๊ดที่ชอบฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะไอ้ปื๊ดนั่นแหละ
เฮ้ย นี่มันแมงป่องยักษ์นี่นะ โอ้ สวยจริงๆเลย อาทิตย์ก่อน โดนเหยี่ยวโดนนกลุมทำร้าย เห็นที มันถึงเวลาที่ฉันต้องเลิกทำร้ายสัตว์แล้วล่ะ ฉันสัญญากับตัวเองแล้วว่า ต่อจากนี้ ฉันจะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไป บรรยากาศดีซะจริงที่นี่ มากี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ยังชอบเหมือนเดิมเฮ้ย นอนดีกว่าไหม
หืมีคนอยู่ตรงนี้นี่นะกัดดีกว่า
เฮ้ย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 แมงป่อง เฮ้ยเกือบโดนกัดแล้วสิ
เฮ้ยหลบเหรอ
เอาขาขึ้นคงไม่เป็นไรหรอกนะ ไปซะเถอะจิ้ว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 แมงป่องไป ฉันไม่อยากฆ่าแกไปไปเฮ้ยแมงป่องมันจะพ่นพิษแล้วเฮ้ยโอ๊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 ยยอมแล้วพี่จ๋าโอ๊ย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 พี่จ๋าโอ๊ยโอ๊ยแมวพี่จ๋าโอ๊ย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 ยอมแล้วยอมแล้วพี่จ๋าเฮ้ย ไอ้แมงป่องแกบังอาจมาพ่นพิษใส่ฉันนะแบบนี้แกต้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แบบนี้แกต้องเจอ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ตาย นี่
โอ๊ย
เป็นไงเล่า แมงป่องฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันว่าฉันจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วเชียว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ โอ้ย พิษแมงป่องเนี่ยหน้าเป็นสีเขียวเลยเลยเนี่ย บ้าเอ้ย นี่ขนาดโดนแค่แมงป่องตัวเล็กนะเนี่ย มันยังไม่มีพิษเท่าไหร่ แต่ถ้าไปโดนแมงป่องตัวใหญ่ยักษ์แล้วก็พิษมันยิ่งเป็นกรด ถ้าเราโดนไป อาจจะเหมือนน้ำร้อนลวกก็ได้ ต้องรีบล้างแล้วกลับบ้านแล้ว อ่ะมา ล้างให้ออก
เด็กๆ
แมงป่องยักษ์มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
มีใครเห็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ไหม
อ๋อน้าปื๊ดที่ชอบฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะไอ้ปื๊ดนั่นแหละ
ใช่ค่ะถ้าจะไปฆ่าคนอื่นน่ะหนูไม่บอกที่อยู่หรอกค่ะจะไปฆ่าใครล่ะค่ะมันไม่ดีอีกอย่างหนูจะไม่บอกที่อยู่ของน้าปื๊ดด้วย
ถ้าไม่บอกฉันจะฆ่าพวกเธอแทน
นั่นค่ะบ้านน้าปื๊ดอยู่ตรงนั้นนะคะไปเลยค่ะไปฆ่าได้เลย
<laughs> ฉลาดเหมือนกันนี่ไอ้พวกเด็กน้อย
เฮ้ย
ไอ้ปื๊ด
นี่มันแมงป่องยักษ์นี่นะ สงสัยจะเป็นเพราะฉันไปทำร้ายเจ้าแมงป่องตัวเล็กแน่ๆเลยพญาแมงป่องยักษ์เลยมาเอาคืนเราขนาดตัวเล็กฉันยังฆ่ามาแล้วเลยตัวใหญ่ คิดเหรอว่าฉันจะฆ่าไม่ได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเว้ย
นี่
เสียวเสียว
ไม่เข้าอีกแล้ว
สกอร์เปียนบีม
เฮ้ยมันจะพ่นพิษนี่นะเฮ้ย
เข้ามาเลยปั๊ด ไอ้ปั๊ด
เฮ้ยยิงไม่เข้าเลยถ้ามันพ่นพิษลำบากแน่เพราะว่าพิษของมันเป็นกรดเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันเลย อย่าทำอะไรฉันเลย
อีกสักรอบสกอร์เปียนบีมตายตายปั๊ดตาย <laughs> รอละสิเปิด
สัตว์ ไม่ว่าจะสัตว์มีพิษ หรือสัตว์ไม่มีพิษ เราควรจะละเว้นชีวิตเขา ด้วยไมตรีจิต ไม่มีใครที่อยากจะโดนพรากชีวิตหรอกครับ จำไว้นะครับน้องๆว่าอย่าฆ่าสัตว์ครับ